หากคุณชื่นชอบแมนยูไนเต็ดเป็นชีวิตจิตใจและต้องการติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยมาดามแมนยู เริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ บทสัมภาษณ์โซชาหลังเกมชนะลูตัน เข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จ พวกเขาทำให้เราต้องทำงานหนัก ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้ว เราต้องการลงเล่นเกมแบบนี้ เพราะการแข่งช่วงปรีซีซั่นหลังจากซ้อมเพียงเล็กน้อย เกมแบบนั้นมันจะแตกต่างกัน ผมมีความสุขกับการแข่งขันในเกมนี้ เราเข้ารอบได้ เราจะได้ลงเล่นต่อไป เพื่อให้นักเตะมีโอกาสได้ลงสนามมากขึ้น การสร้างสรรค์โอกาสของทีม โอกาส สองถึงสาม ครั้งในครึ่งแรกของฮวนมาต้า เป็นโอกาสที่ดี แต่ผู้รักษาประตูของพวกเขาก็ป้องกันได้ยอดเยี่ยม สำหรับการได้ประตูแรกถือเป็นการปลดล็อก และสำคัญต่อการแข่งขัน จังหวะเซฟของดีนเฮนเดอร์สัน คุณจะเห็นการโจมตีจากกองหลังรูปร่างสูงใหญ่ แต่ดีนป้องกันไว้ได้ ผมพอใจกับผลงานของเขามากๆ ทั้งจังหวะการเซฟ และการสื่อสารกับเพื่อนๆ รวมถึงจังหวะการเล่นบอลด้วยเท้า ตัวสำรองลงมายิงปิดเกม เป็นเรื่องเจ๋งสำหรับการทำประตูแรกของมาคัส แรชฟอร์ด ผมชอบประตูนั้น เพราะเราสร้างจังหวะให้บอลไปข้างหน้า และเดินทางอย่างรวดเร็ว มันอาจจะไม่ไหลลื่นเต็มที่ แต่มาคัสก็ยิงได้อย่างเยือกเย็น ส่วนเมสันเขาสามารถเข้าด้านใน หรือเล่นด้านกว้างก็ได้ เขามีโอกาสยิงด้วยขวาก่อน หลังจากนั้นก็ยิงด้วยซ้าย แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่เยี่ยม ที่ทั้งคู่เริ่มทำประตูได้แล้ว สมอลลิงยังขายไม่ออก โอเลกุน่าโซชานายใหญ่ปีศาจแดงยอมรับว่า ค่าตัวที่ทีมอื่นๆยื่นเข้ามาเพื่อคว้าตัวคริส สมอลลิงยังน้อยเกินไป โดยตนไม่ใช่คนตั้งราคา แต่เป็นเรื่องภายในสโมสร แมนยูไนเต็ดต้องการค่าตัวของคริส สมอลลิงที่ สิบแปด ล้านปอนด์ แต่ยังไม่มีทีมใดยอมจ่ายตามที่พวกเขาต้องการ โซชากล่าวว่า ณ ตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนอใดในระดับที่เราต้องการ ค่าตัวของสมอลลิงไม่ได้ขึ้นอยู่กับผม และผมไม่ใช่คนเจรจาระหว่างสองสโมสร แค่ตอนนี้เรายังไม่ได้รับข้อเสนอที่น่าพอใจเท่านั้นเอง ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวจากอิตาลี รายงานว่า ยูไนเต็ดได้ปฏิเสธข้อเสนอจำนวน สิบเอ็ด ล้านปอนด์ที่โรม่ายื่นมา และทีมหมาป่าเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอใหม่ในเวลาอันใกล้นี้ จัดตัวเลือกตำแหน่งปีกขวา แบ็กซ้ายยังต้องรอ เซ็นเตอร์ไม่บิ๊กเนม เข้าสู่ สิบเอ็ด วันสุดท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะ ภาพรวมของยูไนเต็ดยังไม่มีอะไรน่าประทับใจนัก โดยตอนนี้มีการพูดถึงตัวเลือกในแต่ละตำแหน่งมากขึ้น หลังปีศาจแดงส่อชวดเป้าหมายหลัก บทวิเคราะห์จากต่างประเทศมองว่า ยูไนเต็ดจะอ้างเรื่องตลาดโควิด ขาดรายได้ไม่ได้ เพราะทุกทีมก็เจอสถานการณ์คล้ายๆกัน แต่เป็นเพราะการเจรจาของทีมเองที่ทำได้ไม่ดีและส่งผลต่อเนื่องในแง่ลบในหลายตลาดที่ผ่านมา ความคืบหน้าในตำแหน่งแบ็กซ้าย รายงานจากอโบลาสื่อในโปรตุเกสระบุว่า อเล็กซ์ เตลเลส อาจจะได้ลงเล่นเกมลีกดวลบาวิสต้าสุดสัปดาห์นี้ เพราะยูไนเต็ดกับปอร์โต้ยังตกลงค่าตัวนักเตะกันไม่ได้ ส่วนตำแหน่งเซนเตอร์นั้น ระดับบิ๊กเนมอาจจะต้องตัดทิ้งไปในตลาดรอบนี้ แต่ถ้าอยากมองถึงการเสริมทีม อาจจะเป็นผู้เล่นในลิสต์ของสโมสร แต่ถ้าไม่ได้ใครจริงๆ คงจะเป็นคู่หูแม็กควาย ไบยี่ ที่ทำหน้าที่ตัวจริง โดยมีกำลังเสริมที่เหลือ และโซชาอาจจะดันเทเลนเมนจี้ ขึ้นมาเป็นตัวสแตนบายต่อจากวิตตอร์ เลนเดเลิฟ และอักเซล ตัวเซเบ้ เพราะกองหลังจากทีมเยาวชนเล่นได้ทั้งแบ็คขวาและเซนเตอร์ ความเคลื่อนไหวของดีลเจดอน ซานโช่ จากสกายสปอร์ตเปิดเผยว่า ดอร์ทมุนด์นั้นรู้สึกงงมากกับวิธีการทำงานของยูไนเต็ดในการเจรจาซื้อขายรอบนี้ ทั้งที่เคยเกือบปิดดีลได้แล้วเมื่อเดือนสิงหาคม ซึ่งที่ปาทริส เอฟลาพูดใน ไอ จี ที วี นั้นมีความเป็นไปได้ที่ เอ็ด วูดเวิร์ด จะไว้ใจคนที่ไม่เก่งเรื่องนี้มาทำงาน นั่นคือ แมตต์ จัด ฝ่ายเจรจาของสโมสรนั่นเอง โดยตอนนี้ตัวเลือกในแต่ละตำแหน่งนั้นเหลือไม่เยอะ เพราะหลายๆทีมไม่ต้องการปล่อยตัวหลักออกไปก่อนตลาดปิด ถ้าจะเอานักเตะแก้ขัด คงต้องไปซื้อจากทีมที่ไม่อยู่ในลีกระดับท็อป แต่ถ้าต้องการนักเตะคุณภาพ อาจจะต้องรอตลาดเดือนมกราคม สโมสรมีเวลาถึงวันที่ ห้า ตุลาคม โค้งสุดท้ายจะเป็นอย่างไร ติดตามไปพร้อมๆกับมาดามแมนยูค่ะ แฟนเพจและชาแนลคิดเห็นอย่างไรกับทุกข่าวของวันนี้ สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้มาดามแมนยูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ขอบคุณค่ะ